คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องครับพาไปขอสมบัติจากเมืองบาดาลกันหน่อยเขาบอกว่ามีร่างทรงคนหนึ่งนะฮะสามารถลงไปนั่งในน้ำแล้วก็หยิบลูกแก้วหยิบพระเครื่องหยิบสร้อยทองมาจากใต้น้ำนะฮะ
เออ อืม ค่ะ
บอกว่าเป็นสมบัติของพญานาคอ้าวเชื่อไม่เชื่อลองไปดูคลิปกันก่อนครับ อ่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับนี่เป็นพิธีกรรมที่ถูกเอามาโพสต์ในโลกออนไลน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมขอสมบัติจากเมืองบาดาลเจ้าของคลิปบอกว่าคือมีพญานาคเนี่ยเอาสมบัติขึ้นมาให้แล้วอาจารย์หรือว่าร่างทรงคนนี้จะเป็นคนหยิบขึ้นมา
ค่ะ
นี่เห็นไหมอาจารย์หรือว่าร่างทรงเนี่ยจะไปนั่งอยู่ในน้ำแล้วก็หยิบขึ้นมานี่ฮะมีทั้งพระเครื่องลูกแก้วพลอยเงินสดเครื่องประดับต่างๆเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมฮะ อภินิหารยังไม่หมดเขาบอกอาจารย์กินข้าวอยู่จู่ๆอาจารย์ก็จะคลาย
อืม
คลายสิ่งที่เรียกว่าเพชรพญานาคออกจากปาก
ฮะ
เอออาจารย์กินข้าวไหมเหรอ
โอ้ เออ
จู่ๆมีเพชรออกจากปากนะฮะ แล้วให้ลูกศิษย์เนี่ย
ค่ะ
เอาไปเก็บไหว้บูชาแบบนี้
อืม
เขาบอกออกมาจากปากอาจารย์นะฮะแล้วในช่องเนี้ย มีหลายคลิปมากๆที่พยายามจะโชว์อภินิหารของอาจารย์ในการงมหาสมบัติเอาสิ่งของต่างๆมาโชว์ว่านี่คือสมบัติของพญานาคอันเนี้ยตามหน้าจออันนี้เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยขอพิสูจน์หน่อยแล้วกันลงพื้นที่ไปคุยกับคุณชยุทธอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของคลิปนะฮะคุณชยุทธบอกอ้าวพี่ๆนักข่าวมาเลยคัมมอน มาดูที่ห้องพระชั้นสองของบ้านผม มีวัตถุโอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะ
เยอะมาก
วัตถุมงคลเยอะมากเขาบอกว่าเป็นพันชิ้นนะพระพุทธรูปพระเครื่องลูกแก้วพญานาครูปปั้นพญานาคสร้อยคอแล้วคุณชยุทธบอกว่าของทั้งหมดที่นักข่าวเห็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้มาจากการอัญเชิญโดยอาจารย์ผู้ทำพิธีเมื่อสักครู่
อืม
อีกสิบเปอร์เซ็นต์หามาบูชาเองคุณชยุทธบอกว่าสมบัติเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมบัติอจินไตยคือมันอธิบายด้วยตรรกะไม่ได้ด้วย
ค่ะ
มันเป็นสมบัติจากเมืองบาดาลเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนที่เอามาโพสต์เพราะว่าอยากเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของสมบัติเมืองบาดาลก่อนหน้านี้เขาบอกผมก็ไม่เชื่อครับพี่ ผมเองก็ไม่เชื่อก็เลยลองเข้าไปเข้าร่วมกับพระเครื่องขออภัยกับร่างทรงแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ ของแต่ละอย่างที่จะได้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะแล้วแต่เจ้าภาพในงานนั้นๆโดยพิธีขอสมบัติช่วงแรกๆเขาบอกจะเป็นของเก่า
ค่ะ
แต่หลังๆมาเริ่มมีของยุคใหม่นี่สร้อยทองทิพย์แหวนกำไลเครื่องประดับต่างๆนักข่าวถามต่อ พี่มันมีเงินสดไหม เอาอย่างนี้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมีไหมที่พระอาจารย์หยิบเงินสดขึ้นมาเขาบอกมี
เฮ้ย ฮะ
มี อาจารย์หรือว่าร่างทรงเนี่ยหยิบเงินสดออกมาจากบ่อน้ำนี่โชว์ให้ดูแบงค์ใบนี้
หมายความว่าเมืองบาดาลเนี่ยก็มีสกุลเงินเหมือนกับเราเลยอย่างนี้เหรอ
มีสกุลเงินบาท
โอ้โห
เมืองบาดาลใช้เงินบาท เขาบอกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยอ่ะคุณผู้ชมลองดูนี่เห็นไหมแกว่ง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 แล้วหยิบขึ้นมาเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเขายืนยันนะฮะไม่มีการจัดฉากเพื่อทำคอนเทนต์หรือว่าหลอกลวงใครอย่างแน่นอนครับ
อืม
จริงๆแล้วคำว่าอจินไตยมันอธิบายด้วยตรรกะไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือมันมันเอาเป็นว่าสมบัติจากเมืองบาดาล หรือเมืองบางบทนะฮะอย่างไปท่าพระจันทร์อาจจะใช้เงินซื้อแล้วได้มาถูกไหมฮะแต่แต่ลักษณะนี้เราไปปฏิบัติธรรมไปสร้างทานบารมีแล้วปู่ให้มา แล้วถามว่าอันไหนมันจะขลังกว่ากัน
ยืนยันว่าเราไม่ได้มีการจัดฉากขึ้นมาแสดงอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับไม่รู้จะทำไว้เพื่ออะไรบางคนก็อาจจะพูดต่างๆนานานะฮะว่าหลอกลวงมั่งจัดฉากมั่งเล่นเล่นกลมั่งหรือเตรียมอะไรไว้ก่อนจริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะฮะซึ่งมันอธิบายไม่ได้จริงๆ
นี่อันนี้เขายืนยันนะว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็อธิบายไม่ได้จริงๆนะครับแล้วบอกเลยนะฮะอ้าวแฟนข่าวช่องวันฮะคุณชยุทธบอกว่าใครอยากไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาเร็วๆนี้จะมีพิธีขอสมบัติอีกครั้งโดยจะมีเจ้าภาพให้ไปทำพิธีที่จังหวัดอุทัยธานีในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคมแต่ว่ายังไม่ได้ระบุสถานที่นะครับเจ้าภาพจะกำหนดสถานที่อีกครั้งแล้วเดี๋ยวคุณชยุทธจะแจ้งให้ทราบเอ๊ะแปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลว่าร่างทรงท่านนี้เนี่ย สามารถไปได้ทุกที่เลยเหรอ
อืม
แล้วก็หยิบขึ้นมาจากน้ำได้ทุกที่เลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าที่ใดที่หนึ่งด้วยนะฮะนี่รอบต่อไปไปพิสูจน์กันที่อุทัยธานีว่าจะเจออะไรบ้าง
เออ ค่ะ แต่เราย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมว่าอันนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลที่ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็เราไม่ลบหลู่ศรัทธาความเชื่อใคร
ครับ
แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเราต้องฟังมุมมองทางวิทยาศาสตร์ด้วย
อืม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้อยากให้เข้าไปตรวจสอบเพราะว่านี้ด้วยความเคารพนะคะ
ใช่
บางคนก็เป็นห่วงกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นการหลอกลวงไหมหรือถ้าชาวบ้านเกิดความงมงายจนเกินไปเข้าใจผิดเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้
อืม อ่า ครับ ใช่ไหมล่ะ
ตรวจสอบแล้วหาความจริงให้ปรากฏทางวิทยาศาสตร์ดีที่สุด
มิเช่นนั้นนะ
อืม
คนก็ไปขอเอาหยิบเงินให้ผมหน่อยใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่ต้องทำมาหากินกันอ่ะเออ
หยิบเงินออกมาให้หน่อย
นะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.